อ่าอีกมาตรฐานหนึ่งนะครับในเมื่อเมื่อปีที่ผ่านมานะครับมีการประกาศเป็นเวอร์ชันใหม่คือ PCI DSS เดิมมันจะเป็น สามจุดสองจุดหนึ่ง นะครับนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น สี่จุดศูนย์ นะครับแล้วก็ปีนี้เปลี่ยนเป็น สี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง เนาะทีนี้ PCI DSS ที่คืออะไรคือมาตรฐาน ในการปกป้องข้อมูลนะครับที่จัดเก็บ ประมวลผลหรือส่งต่อ ของข้อมูลบัตรชำระเงินเนาะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตต่างๆนะครับ นะครับตัวรายละเอียดที่ที่เป็นการ์ดอันนี้เรา นะครับ คือสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่า ชุดข้อมูลบัตรทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นชิปข้อมูลแพนแพนหมายถึงข้อมูลหมายเลขบัตรนะตรงนี้นะครับวันที่เปิดใช้วันที่หมดอายุคนที่ถือครองนะครับ นะครับแล้วก็ตัวประเภทของการ์ดที่ออกโดย card brand นะ card brand กับพวกเนี่ยฮะ เอ่อ PCI เนี่ยก็มาจาก หก card brand ที่ร่วมกันก่อตั้งมาตรฐานตัวนี้คือ Visa Master American Express Discover เจ ซี บี แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เพิ่งเข้ามาจอยก็เป็น Union Pay เนาะออกมาเป็นมาตรฐาน PCI DSS นะครับสาระสำคัญก็คือปกป้องข้อมูลบัตรนะ เพื่อให้ผู้ถือบัตรเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับเนาะ ประเด็นคือด้านหน้าการ์ดก็จะเป็น <coughs> มีพวกข้อมูลหมายเลขบัตรถ้าหลังการ์ดก็จะมีข้อมูลพวก authorize เนาะ แล้วก็แถบแม่เหล็กนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็มีข้อมูลอยู่นะครับ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เขาสำคัญก็คือตัว Card holder Card holder data แล้วก็ sensitive authentication data เนี่ยครับ ก็คือพวก ซี เอ วี ซี ไอ ดี ซี วี วี พวกนี้ครับคือเอาไว้ยืนยันตัวตนเนาะต้อง มีเมื่อมีการจัดเก็บ process หรือ transmit ต้องมีการป้องกันอย่างปลอดภัยทีนี้การปกป้องอ่ะก็เขาก็เลยกำหนดออกมาว่าเป็น requirement นะครับต่างๆเนาะอันนี้ก็ก็ขยายความก่อนว่าในมุม card holder data ก็ประกอบด้วย แพนนะชื่อของคนที่ถือบัตรนะ Service Code ที่อยู่ข้างหลังนะ ข้อมูล expiration date วันหมดอายุเนาะอันนี้คือ ชุดของ card holder data นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ sensitive authentication data นะครับก็ข้อมูลหมายเลขแถบแม่เหล็กนะครับ ตัวหมายเลขโค้ดที่เอาไว้ verify นะครับหรือหมายเลข พิน นะครับ อ่าครับเชิญครับก็ไม่ไม่ไม่มีอะไร ก็ requirement มันมี สิบสอง เรื่องเนาะที่เขาต้องเอาไว้ดำเนินการมี หก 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 ข้อหลักนะครับ build and maintain secure network อันนี้จะเป็นเรื่อง infra เนาะ system infra เพราะนั้นตรงเนี้ยจะพูดถึงการวางดีไซน์ architect พูดถึงในเรื่องการแบ่งแยก network พูดในเรื่องของเรื่อง firewall โอเคไหมฮะการการที่จะต้องมี firewall ในเรื่องทำ segmentation นะครับ การ apply secure configuration ไปที่ตัวระบบต่างๆ อันนี้ต้องมีนโยบายมาตรฐานเนาะที่เกี่ยวข้องนะครับ part ที่ สอง เป็น account data ต้องมีการ protect account data นะครับเขาจะมีรูปแบบว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดคุณจะจัดเก็บข้อมูลหมายเลขบัตรลงในถาดใน database นะครับ คุณจะทำยังไง คุณจะต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ encrypt ได้ไหม ต้องเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง เช่น encrypt คุณทำ masking ของตัวชุดหมายเลขบัตรนะครับ หรือคุณทำ truncate truncate คือแบบตัดข้อมูลอันนั้นออกเนาะชุดข้อมูลออกนะครับนะครับ ส่วน masking ก็คืออย่างหน้า สี่ หลัง หก ที่เราเห็นนะครับเอ่อที่เราปิดข้อมูลที่เป็น xxx แต่ถ้าเป็น encrypt นี่คือเข้ารหัสมันจะอ่านไม่เห็นเลย พอเรื่องพวกนี้มันถูกจัดเก็บ write ลง log อะ log ก็จะต้องถูกเอ่อ encrypt หรือ masking หรือ truncate ด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาต้องการ protection นะครับ รวมไปถึงระดับแอปพลิเคชันนะ มันจะมีในเรื่องของการ display แล้วก็เป็นเรื่องการเก็บ log ของแอป Database ก็เหมือนกันเนะอาจจะต้องเป็นไป encrypt masking ระดับ field ที่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับ ที่เขาต้องการให้มีการ protection ขึ้นมานะครับ เรื่องต่อมานะครับ เราต้องมีการทำเอ่อ vulnerability maintenance program หมายถึงว่าต้องมีการทำพวก secure system development มีการป้องกันพวก malicious software เพราะนั้นตัวเครื่องตัว server endpoint ต้องลง anti malware มีการกำหนด schedule ในการจะอัปเดตนะครับตัว patch มีรอบในการทำ internal external scan อ่าเนี่ยนะครับเหล่านี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องต้องทำนะครับ อันต่อมา implement strong access control นะครับ มี สาม ข้อย่อย อันนี้ก็คือเอ่อ restrict access อันเนี้ยจำกัดการเข้าถึงตัว cardholder data นะครับ โดยโดยให้สิทธิ์น้อยที่สุดหรือเท่าที่จำเป็นในมุมเชิงธุรกิจเท่านั้นนะ อันนี้ก็พูดถึงในเชิงของข้อมูลที่มันจะ ส่งถึงกันระหว่างที่เป็น internal internal หรือ internal ที่ออกไป public ด้วยนะครับ มีในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงของแต่ละระบบเนาะแล้วก็การทบทวนสิทธิ์ ต่างๆนะครับ รวมไปถึงในเรื่อง restrict เรื่อง physical access นะครับ ก็คือบางที่มีในเรื่องของอย่างบางธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีแบบ ได้หมายเลขมาแล้วไปออกไปทำในตัวบัตรจริงๆ ใช่ไหมครับ ที่ให้ลูกค้าเนี่ยเขาต้องมี physical control ควบคุม สอง ระดับ สาม ระดับนะครับ เป็น layer นะ เช่น การเข้าถึงอันเนี้ยต้อง นะฮะอยู่ในห้อง Secure Area คล้ายๆ Data Center ครับ ห้องออกบัตรก็ถือว่าเป็น Secure Area เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยหรือว่าระบบที่สำคัญทั้งหมดก็ต้องอยู่ Data Center การเข้าถึงมันจะต้องมีการควบคุมแบบ อย่างละเอียดอย่างเชิงลึกมากมากกว่าเดิมครับ ไม่ใช่ว่าใครก็เข้าถึงเครื่องเครื่องหรือระบบที่มันมี Card Holder Data ได้นะครับ นะครับหัวข้อที่ ห้า เป็นเรื่องต้องมีการมอนิเตอร์เป็นประจำแล้วก็ทดสอบ network เนาะ เรื่องหลักๆก็จะเป็นเรื่องของเรื่อง log นะครับ การเก็บ log การ monitor log พฤติกรรมที่น่าสงสัยของตัวระบบที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ที่มีการจัดเก็บหรือส่งต่อส่งประมวลผลและส่งต่อข้อมูลนะครับ รวมไปถึงการทำพวก Test Network Physical เอ่อ Test เอ่อเขาเรียกหาพวกเอ่อ Rogue Wi-Fi อย่างเงี้ยก็ต้องมีการเช็คถ้าคุณมีการใช้ Wi-Fi คุณต้องมี Pen Test เนาะของระบบนะครับที่มีการจัดเก็บ Card Holder Data นะครับที่สำคัญอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ นะครับแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Maintain พวกเอาตัวมาตรการของ พี ซี ไอ ไปประกาศใช้นี่เป็นเชิงนโยบายหรือมาตรฐานต่างๆนะครับในเรื่องนี้มันก็จะมีพวกตั้งแต่โครงสร้างคณะทำงานของ PCI DSS Committee นะครับรอบในการทบทวนนโยบายหรือมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับ PCI DSS นะครับการสื่อสารและบังคับใช้คนที่เกี่ยวข้องใน scope อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็น high level เนาะที่ที่มี การบังคับใช้เนาะนะครับ สี่จุดศูนย์ กับ สี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง หัวข้ออันเนี้ยเหมือนกัน แต่ว่าข้อย่อยในเรื่อง control ที่ด้านขวาครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเช่นในหมวด สาม เนี่ย เรื่อง protect store account data เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่น จะมีต้องมีเพิ่มในเรื่องข้อความบังคับใช้ผู้ออกบัตร และบริษัทที่สนับสนุนการออกบัตร เช่นเช่นบริษัทที่ผลิตการ์ดให้อะไรเงี้ยนะครับ เพิ่มวัตถุประสงค์ในเรื่องของ customer approach ในการบังคับใช้ และ ให้ลูกค้าครับรับทราบนะครับนะครับ รวมไปถึง ในเรื่อง Key Cryptographic Hash เนาะมันจะมี มีเข้ามาร่วมด้วยตอนที่เราทำทำทำ hash ของตัว key ตรงนี้ต้องทำเป็นแบบ ให้ไม่สามารถอ่านได้เนาะอันนี้ก็ก็เป็นเชิงเทคนิคนะครับที่มันมันเพิ่มเข้ามานะครับอย่างข้อสี่อันนี้ก็ก็เมื่อกี้ที่เรียนไปก็ การปกป้องข้อมูลบัตรนะครับ นะครับระหว่างที่การส่งไป ไป Public Network เนี่ยมันต้องใช้อัลกอริทึมที่มันมีความมั่นคงปลอดภัยมากขึ้นเหมือนกับเขายกระดับ เดิมอาจจะใช้ได้ เอ อี เอส สองร้อยห้าสิบหก บิต หรือเป็น อาร์ ซี เอส เอ สองพันสี่สิบแปด มันอาจ อาจจะอาจจะไม่ได้ละอาจจะต้องมีตัวที่ที่แข็งแกร่งกว่านี้เนาะอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ในเรื่องอื่นๆเนาะอันนี้ผมผมพูด ในเรื่องอื่นๆก็ Protect System Network Malicious อันนี้มันต้องมี center กลางนะครับในการ Monitoring หรือ blend เข้ากับตัว ตัว ซี ที ไอ ด้วยนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขามองว่าถ้าเรารับรู้ภัยคุกคามจาก ภายนอกที่สามารถแจ้งเตือนเราได้เร็วขึ้นนะครับมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของพวก เอ่อ multi factor authent นะครับในเรื่องของบทที่แปดตัวเนี้ยนะครับบังคับใช้ให้ทุกระบบที่มีการจัดเก็บประมวลผลและส่ง ข้อมูลหมายเลขบัตรหรือตัว Sensitive Authentication Data นะครับ ต้องทำ เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ เอ คือ Multi Factor Authent เนาะเพราะฉะนั้นระบบเดิม Internal Join Domain ใช้ User Password ผ่าน เอ ดี ไม่เพียงพอละ ถ้าระบบนั้นมีเก็บข้อมูลบัตรต้องมี อีกหนึ่ง factor เข้ามา เช่นมี โอ ที พี หรือมีตัว Tokenize อะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องลงทุนนะผมผมพูดในมุมต้องออกแบบ และลงทุน ด้วย มันต้องออกแบบ architecture ใหม่ใช่ไหม บางระบบมันเป็นแอปที่เป็น legacy อย่างเงี้ยมันมันอาจจะไม่ได้เนาะนะครับ แล้วก็อย่างบางเรื่องเนี่ยที่ที่บอกว่าบางบางบางแอปพลิเคชันยังอยู่ไม่ใช่โซน พี ซี ไอ เงี้ย นะครับ หรือใช้ตัว Database พวกรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะไม่รองรับในเรื่อง เอ็ม เอฟ เอ ครับ นะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะอันนี้อันนี้ผมขอขออนุญาตประมาณนี้ก็รวมๆแล้วประมาณเอ่อสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ข้อที่มีเปลี่ยนจากเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ละกันนะครับ นะครับ อย่างไอ้พวกภาคผนวกอันนี้มันมันอาจจะเป็นแบบ ลบพวก template ตัวอย่างอะไรเงี้ยเป็นเป็นเรื่องยิบย่อยนะ พวก เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ก็ก็ไม่เป็นไร แล้วก็เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าบางวันบังคับใช้เขาเริ่มตั้งแต่ เขายกเลิกเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมานี้เองนะครับ สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น หนึ่ง เมษามันจะเป็นใช้เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง ละในการที่จะขอรับรองแล้วเราได้ใบใบ certificate ได้นะครับเนาะประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวต่อกันอีกนิดนึงอ่ะวันนี้เคอันนี้ก็ก็เป็นสรุปรวมเนาะ นะครับ ก็คือเดิมเนี่ย เดิมอาจจะเป็น risk analysis แบบธรรมดา อันเนี้ยต้องทำ targeted risk analysis targeted risk analysis คือ ต้องลงไป ไปถึงถึงตัวเครื่องอุปกรณ์ เช่น สมมุติว่าคุณบอกว่าไอ้คุณมีการทำสแกน วี เอ สแกนใช่ไหมครับทำกับเครื่องที่อยู่ใน scope PCI แต่สิ่งที่เขาถามคือเขาอยากรู้ว่าความถี่ ความถี่เนาะของการทำเนี่ย ทำยังไงในแต่ละระบบแต่ละเครื่องอ่ะเนี่ย แล้วเป้าหมาย target risk ก็คือมันเหมือนเป้าหมายนะที่เขาโฟกัสลงไปฮะ ทำแล้วคุณมีแผนมี การติดตามการแก้ไขอะ มีแผน mitigation ยังไงเนี่ยคือคือจุดยากด้วยจุดหนึ่ง นะครับ เนาะแล้วก็ตัวเทคโนโลยีข้อสองพวกเทคโนโลยี control อ่ะต้องมีการป้องกันไม่ให้ copy copy ในในพวก virtualize นะแล้วก็มีในเรื่องของตัวเทคโนโลยี Data Loss Prevention ดี แอล พี เข้ามาช่วยด้วย สำหรับระบบที่มีการจัดเก็บข้อมูลบัตร เช่น มีคนคนหนึ่งอยู่ใน scope ของเอ่อ issuer ออกบัตรใช่ไหมฮะ คนคนนั้นใช้อีเมลแล้วส่งไป เพื่อแจ้งสาขาหน้าบ้านว่าบัตรอันนี้ออกได้แล้วเนี่ยสมมุตินะฮะ ทีนี้เนี่ย ถ้าคนคนนั้นมี authorize ถูกต้องส่งได้ถูกใช่ไหมครับ แต่คนคนนั้นเขาอาจจะส่งไปที่อีเมลส่วนตัว โอเคไหมเนี่ย ดี แอล พี ต้องเข้ามาช่วยบอกว่าไม่ให้ส่งอีเมลส่วนตัวนะ อ่ะประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือคือตัวอย่างนะฮะ แล้วก็ข้อ สาม ข้อ สี่ ส่วนใหญ่มันคือสิ่งที่มีอยู่แล้วต้องทำให้เป็น automate automate มากขึ้นในมุมของ Web Based Attack มีมี WAF มี RAS เข้ามาช่วยด้วย นะครับ ข้อห้าเราจะเป็นแบบ <laughs> ตัว length ของรหัสผ่านที่บังคับใช้ครับ มันจะ สิบสอง ตัวอะไรเงี้ย เนาะสำหรับระบบที่มันสามารถ apply numeric alphabet ได้แล้วก็ ระบบไหนเป็น legacy อันเก่าต้องเขียนให้ชัด เราต้องขอ exception ถ้าจะทำได้ก็คือใช้ได้แค่ แปด ตัว อืมประมาณนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของแบบอ่าอย่างข้อ เจ็ด ก็คือมันต้องมี SIEM นะเข้ามาอะไรเงี้ยในการทำข้อ แปด ข้อ เก้าเอ่อทำทำ วี เอ ต้องเป็นเอ่อ critical เอ่อโทษทีต้องเป็น authenticated scan หมายถึงว่าเวลาเราสแกนต้องใส่ account ที่เป็นสิทธิ์สูงนะครับ พวกแอดมิน root อะไรเงี้ยเข้าไปแล้วไปสแกน เดิมเคยสแกนแบบธรรมดาอาจจะเห็นเช่นหลักหลักพัน หลักร้อย หลักพันเนาะแต่พอสแกนเป็น authenticated scan เนี่ยอาจจะเป็นหลักหมื่นก็ได้เนาะอย่างที่แบงก์ก็เจอมาละ เดิมเคยสแกนอยู่ที่ สี่พัน ตอนเนี้ยสแกนเป็น authenticated ออกมาหลัก ห้าหมื่น เลยอะไรเงี้ยช่องโหว่มันจะเห็นเยอะขึ้นมหาศาลนะครับ แล้วก็ข้อ เก้า เนี้ยไอ้ที่เดิมที่เราบอกพอเราเจอ critical vulner ที่เป็นแบบ high แล้วกันเนาะเราเคยอยากจะแก้ หกสิบ วันอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ได้นะ คุณต้อง patch แล้วก็แก้ไขอะที่เป็น critical vulner ภายใน สามสิบ วัน อันนี้ก็เป็นจุดที่ที่น่ากังวล <laughs> เพราะว่าไม่สามารถจะทำได้สักเท่าไหร่นะในในในโดยทั่วไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พวกเรื่อง เอ็ม เอฟ เอ แล้วก็บังคับใช้พวก third party นะอ่ะประมาณนี้นะครับ